จริงเหรอวะ sex เสื่อมแล้วเมียมีผัวใหม่เลยอะจริงเหรอวะ sex เสื่อมเนี่ย sex เสื่อมเหรอโห ถ้ามันเสื่อมจริงๆนะ ก็ดูเพื่อนป้าเป็นตัวอย่างดิ อย่าว่าแต่เซ็กเลยแค่ลุกไปเยี่ยวยังเหนื่อยยังจะเป็นลมแล้ว <laughs> อย่าว่าแต่เซ็กเลยแค่ลุกไปเยี่ยวยังจะเป็นลมเลย เออ จะไม่มีแรงซงเซ็กอะไรกับใครเขาหรอก <laughs> อย่า sex เสื่อมนะเว้ย sex เสื่อมเนี่ยเป็นต้นกำต้นตอของความแก่เลยนะเว้ย ห้าม sex เสื่อมเหรอใช่จะต้องมีสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางเพศที่ดีมันจะคู่กันเว้ยสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางเพศอ่ะมันต้องดีทั้งคู่เว้ยเข้าใจ ร่างกายดีต้องมีเซ็กเลยเข้าใจเขาบอกมีเซ็กอ่ะมันแก้เครียดเว้ยมันเป็นธรรมชาติแหละคงไม่มีใครยืนเซ็กกันหน้าห้างหรอกเขาก็ไปเซ็กกันในห้องแหละเออเข้าใจปะ มันแก้เครียดเว้ยแล้วถ้าไม่มีใครอ่ะไม่มีถ้าไม่มีใครช่วยเซ็กก็ โลกสวยด้วยมือเรา มันทำอ่ะมันปล่อยนะมันก็แบบ คลายเครียดทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะได้หมดละแต่ทำในห้องในหับให้มันดีๆอ่ะอย่าไปทำอย่าไปทำกลางแจ้งอ่ะเดี๋ยวคนคนเขาคนเขาสาปส่งกัน นะธรรมชาติธรรมชาติ sex เสื่อมเนี่ยก็จะแก่ อันนี้พูดกันแบบเราเป็นมนุษย์แหละเราก็ต้องสืบพันธุ์แล้วเนอะคงไม่มีมนุษย์คนไหนอ่ะเกิดมาแล้วก็เอามีดเอามีดตัดอวัยวะตัวเองทิ้งอ่ะไม่มีใครปัญญาอ่อนขนาดนั้น <laughs> เข้าใจเข้าใจไหมครับมันธรรมชาติแหละแต่ไปปล่อยปล่อยน้ำทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะไปปล่อยก็ไปทำกันในห้องในหับดีๆถ้าไม่มีใครช่วยก็ช่วยเหลือตัวเองไปทำในห้องดีๆ ทำเสร็จก็ล้างให้เรียบร้อยแค่นั้นแหละ